นักมวยมาร่วมด้วยช่วยกันต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะมาดูเล็กดีและโตคู่นี้ สิงโตเล็กมารับนวมเร็วทีมงานของสิงโตเล็กมารับนวมน้ำเงิน คู่ต่อไปเร็วรถถังเล็ก สิงโตเล็กรับนวมไปเลย ไอ้หนุ่มเมืองน้องงาน ท่านผู้ชมมีทิปนะ ให้หลานคนนี้รูปร่างสัดส่วนนี้ ดูไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะนิดเดียวเท่านั้นใครเปรียบใครกันคู่นี้ 8,000 บาทนะ 8,000 บาทเลทในนะเลทนอกท่านไปต่อรองกันเดียว ก็ถือว่า นักมวยคู่นี้จบลงอย่างละ5 ยกนะฮะ5 ยก5 ยก คู่ต่อไปรับทราบไปด้วยคู่ต่อไปไปกับ40,000นะ40,000นะ นับไปเรื่อยๆเลย ออกได้ออกเลยลูกทำได้ทำไปเลย ไม่ต้องเดินไปถึง5 ยกหรอกน็อกได้น็อกไปเลยมา รู้เขาไม่รู้เรานั่นอันตรายต้องรู้เขารู้เรามา ได้ออกได้ออกไปเลย มาห้องเต้ ซามูไรจะได้ลอยกว่าซ้ายเจอซ้ายดู ซ้ายใครแม่นกว่ากัน เขียนล่างของห้องเต้คืนเหมือนกันยังห่างกันอยู่ครึ่งเมตรเลย มา ยังลองเชิงยังเชิงดูเชิงกันอยู่ หมดอันที่หนึ่งอันที่สองนะทั้งสองคู่เลย โอเคนะ ต้องขอขอบคุณหัวหน้านักมวยทุกท่านนะโดยเฉพาะทีมงานผู้จัดของเราวันนี้ ยึดมองต่างมุมท่านอิทธิชัยสมบัติกำไร ได้คืนความสุข ต้องขอขอบคุณไว้นะการนี้ฮะ ทีมงานของหนองบัวลำพูศรีบุญเรือง ต้องขอขอบคุณครับเดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันมาอันที่สองแล้วนะฮ่องเต้ซามูไร ตีมวยมา ซ้ายเจอซ้ายมาแล้วฮ่องเต้ เตะซ้ายแล้ววางด้วยแข้งซ้าย มา ฮ่องเต้ มา รูปร่างนั้นไข่เป็ดไข่ไก่ละ วางแข้งขึ้น มาดูมวยเด็กเล็กดีรถโตคู่นี้ เขียนวางซ้ายยังติดการอยู่ไม่ชัดเจนออกมา เอาละดู มาใครจะแม่นกว่ากันซ้ายเจอซ้าย มาดูเหลี่ยมนายลับโอ้โหเอาละ ฮ่องเต้วางเลย มาซามูไรเสือเบียดเข้าหา วางแข้งซ้ายขวา ฮ่องเต้ก็โต้สวนเหมือนกันเอาละยังเวือดอยู่ ยังจะทำเป้าไม่เจอ ถีบสกัดโอ้ยลูกนี้ ก้านคอเลย มา ฮ่องเต้ทนได้อย่างไรโอ้โหต้องชมต้องชมมา เอาละ เมื่อ เอาละซ้ายของซามูไร เล่นเอาฮ่องเต้ต้องเสียหลักแล้วมาลุกขึ้นมาไป เดินมาซามูไร ฮ่องเต้ก็ซ้ายเอาละซามูไรก็ เอาละยังวาด อาวุธยาวๆให้ อาวุธเขายาวนะสาดเข้าหากันอยู่ ยังไม่ชัดเจนอาจารย์ปานพันสง่าสับแล้ว หมดยกที่สองเสียงหมอลำเนาะใครชอบหมอลำก็คู่สามนะ อยู่ในสภาพที่พร้อมกันเลย คู่ที่สี่หลังจากคู่นี้เสร็จไปแล้วช็อตแรกนะ คู่สี่นั้นเป็นรถถังกับสิงโตเล็กและมวยหญิงอีกสองคู่ รับทราบไปนะรถถังเล็กกับสิงโตเล็ก หลังจากนั้นเป็นมวยหญิงเลย สองคู่แล้วมาที่พยัคฆ์เล็กกับแลนดัน รับทราบไปด้วยนะ กระชับเวลาให้นักมวยนะ ต้องขอขอบคุณที่ให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงคุณให้เกียรติกันมา น้ำเงินซามูไร แดงฮ่องเต้ ดูใครชัดเจนกว่ากัน เอาละวงในฉันก็ไปซ้ายแรกซ้ายมาวงในนั้นเอาตู้เอาละ เข้ามากระชากเลยซามูไร ฮ่องเต้สวนด้วยหมัดของซามูไร วางแข้งแล้วดูเหลี่ยมในจับได้ โอ้เอาละฮ่องเต้มีเหลี่ยมเอาเหลี่ยมมาช่วย เอาละเล็กดีรถโต ซ้ายของซามูไรเอาละสวัสดบัง ยังติดการของฮ่องเต้อยู่ ฮ่องเต้เอาละมีซ้ายขวามา เอาละ เป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ อาจารย์ปานพันสง่าสับแล้วนะ ออกได้ออกเลยเอาให้ชัดเจนเลยดูใครแม่นกว่ากัน เอาละมาซ้ายไปก็ซ้ายมา ถีบสกัดของฮ่องเต้ ซา มวยไรก็มีแข้งซ้ายสวนด้วยหมัดซ้าย อ้าวเอาละซ้ายแลกซ้ายดู ฮ่องเต้ก็มีหมัดเหมือนกันยกกำแพงใกล้กันมา ซามูไร เบียดเข้าหาฮ่องเต้ ดูจับใน จับเวีย โอ้ เป็นหมากไป เอาหมาก้านคอเลยเอาละฮ่องเต้ก็สวนคืนเหมือนกัน เอาละ สนุกแล้วครับ คุณพ่อเอาเบียร์ให้เลย ต้องขอขอบคุณนะที่ให้ความร่วมมือเสร็จจากคู่นี้ รถถังเล็กกับสิงโตเล็ก ติดตาม ลุงเพชรกับเพชรแสงจันทร์ เสร็จจากคู่นี้คู่ต่อไปก็ข้างละ 20,000 นะสองกับปานอะไรไป พี่เลี้ยงทำเวลา ใครถนัดใครแม่นกว่ากันยังดูเจออะไรสวนได้มาโอ้กระจับ อยู่ระยะห่างนั้น หลุดไม้ฮ่องเต้เคลื่อนไหวได้ไหม ไม่เจตนานะไม่เจตนา ต้องขอโทษขอไปกันไม่เจตนาจุดยุทธศาสตร์จุดศูนย์พันเอาละดูซ้ายใครแม่นกว่ากัน มีแข้งซ้ายแล้วก็มีหมัดซ้ายด้วยกันทั้งคู่ ดูฮ่องเต้กางเกงขาว ซามูไรนี่กางเกงสีลายดอก มีหมัดซ้าย แข้งซ้าย ซ้ายไปสวนได้คืนทีมสกัดของฮ่องเต้เอาละ มีเหลี่ยมฮ่องเต้นี่มีเหลี่ยม มีเหลี่ยมนิดนิด ซามูไรก็เสือเบียดเข้าหาโยกโยกโยก รอจังหวะโต้สวนเหมือนกัน ออกได้ออกเลยใครทำก่อนกัน ไม่ออกอาวุธกรรมการต้องเตือนแล้วอาจารย์ปันให้ออกอาวุธหน่อยเอาละออกได้ออกเลยฮ่องเต้ วางแข้งของซามูไร หมายก้านคอนั้นหลายครั้งแล้วนะ ฮ่องเต้นี่ก็ยังแข็งปึ๊กอยู่ ถือว่าซ้อมมาดี ซามูไร วางแข้งของ ฮ่องเต้ เอาละไปวางแข้งตัวมาแล้วแข้งซ้ายต่อยด้วยหมัดซ้าย เอาละซามูไร เก็บจังหวะสองแล้วนะ ของ อาศัยจังหวะที่ฮ่องเต้เวิร์ด สนุกแล้วสนุกแล้ว เสร็จจากคู่นี้ รถถังเล็กกับสิงโตเล็กคู่ต่อไปฮะไปกับ 40,000 บาทนะ คู่ต่อไปไปกับ 40,000 บาท
สำหรับคู่มวยหญิงนะครับ แจ้งยอด 6,000 บาทนะครับนำมาวางแล้วนะครับ มวยหญิงนะครับหญิงโรงเรียนบ้านโคกทุ่งน้อยนะครับเด็กเตรียมตัวไว้นะครับหลังจากคู่มวยหญิงนะครับ แล้วก็เป็น ปิดหนองตะไคร้เล็ก
ปีมวยมาตามมาละบนเวทีแล้ว อันที่ยกสุดท้ายแล้ว เหลี่ยมนั้นอยู่ที่ฮ่องเต้ คำตอบอยู่ที่ซามูไร เอาละยกสุดท้าย มาเล็งแทงเข่าแล้ว มาฮ่องเต้ต้องเป็นฝ่ายเดินแล้ว เก็บความรู้สึกไม่ไหวแล้ว ซ้ายตลอดนะ 2-3 ดอกไปแล้ว ซามูไรเด้อ กดดันไปที่ใคร มาอันสุดท้ายแล้ว มาแล้ว2 ดอก3 ดอก4 ดอกเอาเบิ้ลเลยฮะ ฮ่องเต้ล็อกขึ้นมา กดไม่ลง ซามูไรนั้น ก็ถือว่าได้เปรียบรูปร่างสัดส่วนนั้นมา ฮ่องเต้ก็วิ่งหลุดไป เป็นการดึงตัวหลบของซามูไร อันสุดท้ายแล้วลูก ซ้ายดูใครแม่นกว่ากัน คู่ต่อไป หลังจากเสร็จคู่นี้ก็สวนทางขึ้นมาแล้วนะ เอาละจบยกสุดท้ายแจกหัวใจกัน เป็นภาพที่สวยสดงดงามคู่นี้ไปกับ 8,000 บาทนะ ต้องดู บนเวทีกัน รับทุนการศึกษาเก็บภาพสวยๆไว้ให้หลานด้วยนะ